พระปิดตาเสาห้ามหาเศรษฐีครับพระปิดตาเสาห้ามหาเศรษฐีของหลวงพ่อเมียนกัลยาโนแห่งวัดบ้านจะเนียงองค์นี้เป็นเนื้อ ทองฝาบาทที่เป็นหน้ากากนะครับหน้ากากทองฝาบาทนะนะครับหน้ากากทองฝาบาทเป็นงานหน้ากากนะครับงานหน้ากากสวยงามมากเป็นเนื้อผงใบลานงานหน้ากากนะครับสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีพระพร้อมกล่องและมีคาถาบูชาให้เหมือนเดิมนะครับก็คือครบเครื่องนะครับครบเครื่องทั้งเมตตามหานิยมนะฮะปิดหน้านี่เมตตามหานิยมปิดทวารเมตตามหาอุดและด้านหลัง มีหุ่นพยนต์ด้วยท่านเรียนวิชาผูกหุ่นหุ่นพยนต์มาด้วยก็ถือได้ว่าครบเครื่องทั้งด้านป้องกันป้องกันภัยและเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหาอุดและป้องกันภัยครบเครื่องในวัตถุมงคลชุดนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อายุพระ สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ สิบ ปี สิบเอ็ด ปีนะครับไม่ธรรมดานะครับสร้างมานานแล้วนะครับเป็นวัตถุมงคลยุคต้นของหลวงพ่อเมียนครับหากชอบทักกันเข้ามาครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมครับ